สวัสดีครับผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับวันนี้พามาบุกสวนนะครับไม้ด่างนะครับเต็มสวนเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาพบปะพูดคุยสัมภาษณ์กับคุณพี่เจ้าของสวนกันครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมม่อนนะครับจากสวนนรีรัตน์ไม้สวยงามครับผม
ครับตรงนี้ตั้งอยู่
สวนอยู่ที่ นนทบุรีครับ
ครับอืม
พระราม 5ครับ
อืมครับครับครับจุดเริ่มต้นที่ได้มาเลี้ยงไม้ด่างเพราะอะไรครับ
ครับผม ตอนนั้นรู้สึกว่าเมื่อสัก3ปีที่แล้วจะมีกระแส ไม่ใช่กระแสครับมีเกี่ยวกับภาวะ ฝุ่น PM 2.5 แล้วมีการปลูกไม้ ไม้พวกมอนสเตอร่าไม้ใบพวกเนี้ยครับเพื่อฟอกอากาศฟอกฝุ่นใช่เริ่มจากไม้เขียวตรงนั้นมากกว่า
ครับ ฟอกอากาศในบ้าน ครับ
ครับผม
เอาจุดเริ่มต้นแรกๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เลี้ยงมานานยังครับประมาณ
ก็ตั้งแต่ช่วงนั้นก็ประมาณ
2-3 ปี
ใช่ครับประมาณใกล้จะปีที่3แล้ว
อ๋อครับครับงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลารบกวนพาไปชมหน่อยครับ
ครับผม ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเริ่มจาก บุษราคัมแล้วกันนะครับ
บุษราคัมนะครับ
เพราะว่าเห็นตอนนี้เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด
ครับ ครับ
มากมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
โอ้สวยครับ
ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น แม่พันธุ์ครับตอนนี้
ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับ
ครับผม
อืมครับเลี้ยงยากไหมครับให้ความรู้หน่อยครับ
เลี้ยงไม่ยากครับตัวนี้ก็จะให้เรื่องแดดเนี่ยจะให้แดดรำไร
ครับ
จะไม่ต้องโดนแดดร้อยเพราะว่าเขาจะไม่ไหวก็จะประมาณรำไรครับกำลังดี
อืม ครับที่สวนพี่ใช้สแลนเท่าไหร่ครับพี่
ลด ครับผม ตอนนี้ที่ใช้อยู่ประมาณ60%
60%นะครับ
แต่กลางชั้นเดียวนะครับกลางชั้นเดียว
อ๋อชั้นเดียวนะครับ
ครับ
อืมครับ
คือถ้าพรางแสงมากอะแสงไม่พอก็โตไม่ดีเหมือนกัน
ครับ
ก็ สำหรับผมประมาณเนี้ยกำลังดีครับ
อืมเป็นไม้ปลูกอยู่ที่รำไรเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ค่อนข้างชอบไปทางแดดนิดหนึ่ง
อืม ครับครับ
ครับผมก็บุตรเนี่ย ในตลาดตอนเนี้ยมันก็จะมีหลายสีก็จะมีสีเหลือง สีออกส้มเป็นส้มโอรสแต่ถ้า เป็นที่ต้องการ Number one ของนักสะสมเลยเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูก็จะมีราคาที่สูง
อ๋อครับ
ที่สูงเลย
ครับครับ
ครับ
แบบนี้พี่ดูแลเรื่องปุ๋ยยังไงครับ
หลักๆเลยก็จะให้ อาหารหลักก็คือเป็น Osmocote แล้วก็จะเสริมด้วย
อืม
ปุ๋ยหมักพวกนี้ครับ
ครับครับ
ปุ๋ยหมักก็คือจะหมักเองใช้เอง ครับผม
ไซส์นี้กี่เดือนแล้วครับพี่
ประมาณ 5 เดือนครับประมาณ 5 เดือน
5 เดือนโอ้ ได้ฟอร์มนี้นะครับ
ครับผมครับผม
ครับครับ พี่มีแบ่งปันไหมครับแบบนี้
มีพอมีอยู่บ้างครับพอมีอยู่บ้างก็มีไซส์เล็กๆอยู่ตรงนู้นอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดูครับผม
ครับครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปครับ โอ
ก็
้
ไซส์ก็จะประมาณนี้ราคาก็จะแตกต่างกันตามขนาดแล้วก็ลายของเขา
ครับ
ครับผม
อันนี้คือแยกหน่อว่าไงครับพี่
มีต้นนี้ก็จะเป็นหน่อใหญ่เลย
ครับ
ก็ปลูกมาสักพักแล้วแล้วก็แข็งแรงด้วย ลายดีครับต้นนี้แข็งแรง
สวยๆครับ
รากทะลุแล้ว
ทะลุเลยกระถางเลยนะครับ
ครับการันตีเลยว่าต้นเนี้ยเขากินอาหารดีรากเดินดีมากครับผม
ครับ
ลายก็จะออกเป็นสเตียทั่วใบครับก็จะไม่มีหลุดเลย ดูได้เลยครับ
เสถียรนะครับ เสถียรมากเลยครับ
ครับผมก็คือนิ่งเลยครับ
ครับ
นิ่งเลยล่าสุดครับอันนี้ใบล่าสุด
โอ
รอ้ รอใบเขาแก่นิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นสีครับผม
ครับ
ก็มีอันนี้แล้วก็ มีต้นนี้ก็อาจจะต้องรอแยกนิดนึงครับ ก็จะเป็นไม้หน่อ
เพราะครับ เป็นไม้หน่อ
ครับผมไม่ใช่ไม้ชิ้นตานะครับ
อ๋อ ครับ
ก็สวยสวยทุกหน่อครับมี 2หน่อตอนนี้
ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเยอะกว่านี้พอดี ลูกค้า เข้ามาสอยไปเยอะอยู่ครับ
อืม แบ่งปันให้ลูกค้าไปเยอะนะครับแบบนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ สมมุติก็ถ้าไซส์เล็กประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000ครับ
ไซส์นี้นะครับอืม
ครับผม
ครับครับ
ก็อย่างไซส์นี้ก็จะ 60,000 ถึง 70,000ครับ
ครับ
ครับผม
ไซส์นี้อะพี่
ครับผม อันนี้ก็
ต้องแยกก่อน
ต้องใช่ครับต้องรอแยกนิดนึงแต่ก็เฉลี่ยก็ประมาณ 5,000 ถึง 60,000 ครับผม
ประมาณนี้นะครับครับครับอืม
ครับผมแต่ก็ต้องมาดูเรื่องลายอีกทีนึง
ครับครับพี่ถามหน่อยครับ
ครับ
แบบไซส์นี้กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้เหรออันนี้ก็ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับอืม
3 เดือนครับ
ครับครับครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น Alocasia longiloba ก็
อ๋อ
เหมือนกับถ้าทางบ้านที่เรียกก็คือ จงอางด่างนั่นแหละครับ
จงอางด่างด่างเหลืองว่าไงพี่เนี่ย
ครับผม ก็ออกครีมครีมครับไปทางเหลืองตัวนี้
อืม ครับ
ครับผมก็การดูแลก็ แดดรำไรครับรดน้ำ2-3 วันครั้ง
ครับ
ครับผมโตดีครับเหมาะกับบ้านเราราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณถ้าเล็กๆนะครับ
ครับ
เล็กๆก็อยู่ที่ 3,000ขึ้นไปแล้วแต่ลายครับผมแต่ไซส์นี้ก็เป็นแม่พันธุ์ผมก็ยังขอเก็บไว้ทำพันธุ์อยู่ครับ
อืมครับ ตั้งแม่ก่อนอ๋อ
ใช่ครับ
ครับครับเสน่ห์
ประกายดาว
จันทร์ประกายดาว
ครับผมเสน่ห์จันทร์ประกาย ตัวนี้จะเป็นด่างค่อนข้างจัดมากครับพี่
โอ้โฮ สวยครับ เขากลายมานะครับ
ใช่ครับก็ดูได้เลยครับว่า กายจนแบบมีความยับเป็นริ้วจัดมากลายแทบจะไม่ห่างเลย
อืม
ค่อนข้างจะถี่เลย
ครับ
ออกชมพูอย่างชัดเจนครับผม
มีเทคนิควิธีเลี้ยงไหมครับพี่ให้เขากลายแบบนี้หรือว่าเขาต้องมาจากธรรมชาติอย่างเดียว
ส่วนหนึ่งก็มาจากต้นพันธุ์ด้วย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับส่วนหนึ่งมาจากต้นพันธุ์ประมาณ 80%
ครับ
อีก 20% ก็คือการดูแลเรื่องแดดเรื่องปุ๋ย
อืมพื้นที่เหมาะที่จะเลี้ยง
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
แดดเหมาะแสงดี น้ำดีครับผม
อืม ครับครับมีแบ่งปันไหมครับพี่แบบนี้
เดี๋ยวต้องขอไปเช็คอีกทีหนึ่งครับ
ครับครับได้
มีครับมีครับแต่อาจจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย
ครับ แต่พี่ทางพี่เขามีเพจอยู่นะครับพี่ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามทางเพจนะครับ
อ่า ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวไปอัพให้ดูทางเพจแล้วกันครับ
ครับครับโอ้สวยสวยสวยครับไซส์นี้กี่ปีแล้วครับพี่
ไม่ถึงปีครับไซส์นี้เป็นไม้หน่ออายุประมาณ6 เดือน6 เดือนขึ้นไปประมาณ6
อ๋อครับครับประมาณนี้นะครับ
เดือนไม่แน่ใจครับประมาณ 6 เดือน ครับผม
สวยมากเลยครับ
ครับ ครับข้างๆอันนี้
กวักพระพรหมเหรอครับ
ข้างๆอันนี้ก็จะเป็นกวักพระพรหมด่าง
โอ
ตัวนี้ด่างค่อนข้างดีครับ
้ สวยมากเลยครับ
อ่า
ให้ความรู้เรื่องวิธีการเลี้ยงการดูแลเขาหน่อยครับพี่
ผมคิดว่าอาจจะน้องน้องเขาเนี่ยอาจจะเลี้ยงยากกว่าพวกเสน่ห์จันทร์นิดนึง
เหรอครับ
ครับผมเพราะว่าบางทีถ้าความชื้นมากไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไหม้ง่าย
เพราะอะไรพี่ อ๋อ โอ้
ใบโดยธรรมชาติเขาเนี่ยใบเขาจะบางอยู่แล้ว
ครับ
คือถ้า เครื่องปลูกชุ่มน้ำมากไปเขาจะไหม้เลย
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับเขาก็จะไหม้เลย
ขนาดอยู่ที่ร่มแล้วนะครับเนี่ย
ครับผมหรือถ้าแดดมากเกินไปก็
อืม
โตช้าหรือ
อืม
อยู่ๆก็ชะงักเลยถ้ากรณีที่แดด ร้อนนะครับถ้าร้อนเกินไป
ครับ อืมครับ
เขาจะไม่ค่อยชอบร้อนครับเขาจะชอบแบบรำไรนิดหนึ่ง
อืมครับ
ก็เห็นมีหลายคนที่บ่นตัวเนี้ยเยอะอยู่พอสมควรว่าเออใช่ครับว่าเลี้ยงยากอยู่
ว่าเลี้ยงยากครับอืม ครับครับ มีแบ่งปันไหมครับแบบนี้
มีครับมีครับ
ครับ
ก็ราคาตอนนี้เล็กๆไม้หน่อก็จะอยู่ที่ประมาณ2-3
ราคาเริ่มต้น ครับ
พันครับแล้วแต่ลายครับผม
อืม
มอนสเตอร่า
เป็น
อันนี้เป็นมอนสเตอร่า ไทคอน
ไทคอนนะครับ
ครับผมเป็นไม้ที่พัฒนาโดยคนไทย
เหรอครับ
จากแลบไทย
อืม
ตัวนี้ด่างค่อนข้างสวย
สวยสวยครับ
อันนี้ใบล่าสุด
นี่คือใบใหม่เลยนะครับ
ครับผมเปิดสวยมากลายดีครับผม
สวยมากเลยครับ ครับครับ
ลายค่อนข้างแน่น มีความครีมแบบ ครีมมากๆครับตัวนี้
อืมนี่กำลังจะใบกำลังจะฉีกนะครับ
ครับผมถ้าใครมือใหม่หรือต้องการจะมาเล่นไม้ด่างก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำเพราะว่าเขาดูแลค่อนข้างง่ายครับ
ครับ ครับ
ค่อนข้างทนเป็นไม้แข็งแรง
ครับ
ครับแต่อาจจะ ส่งใบช้ากว่าพวกเสน่ห์จันทร์นิดหน่อยเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ใจแอนเขาจะโตช้านิดหน่อย
ครับ อืมเดือนหนึ่งเขาจะให้กี่ใบครับ
ครับผม เฉลี่ยแล้วประมาณ1-2ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับก็แดดตัวนี้ก็จะประมาณรำไรเหมือนกันแต่ก็ค่อนข้างที่จะทนร้อนได้ครับ
<clears throat> ครับ อืมนะครับครับ
ครับผมถ้าอยู่ใต้สแลน 50%
ก็ได้นะครับ
ได้เลยครับสบาย
ครับครับครับ
น้ำก็2-3วันรดครั้งได้ครับไม่มีปัญหา
อืม
ครับตัวนี้
ปุ๋ยก็เป็น Osmocote เหรอครับ
ใช่ครับหลักๆก็จะเป็นออสโมโคสผสมกับปุ๋ยหมักชีวภาพประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับอืมครับครับ มีไซส์แบ่งปันไหมครับพี่
ไซส์แบ่งปันตอนนี้ มีครับแต่ว่าจะมีขนาดใหญ่นิดนึง
อ๋อเหรอครับ
ครับผมเพราะว่า
แบ่งปันแบบไซส์ใหญ่เลยนะครับ
มันเป็นไม้ข้อครับแบบโตจากไซส์เนี้ยก็ตัดชำมา
อ๋อครับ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 
ครับผมก็จะไซส์ก็จะใหญ่ๆหน่อย
อ๋อคือตัดข้อไปเรื่อย
ครับผม ใช่ครับ
ครับครับแบ่งปันราคาเท่าไหร่พี่
ต้องมาดูแล้วแต่รายอีกทีหนึ่งก็จะเริ่มต้นที่
อ๋อขึ้นอยู่กับลายนะครับ
2-3 พัน
อืมครับ
ถ้าเป็นพิเศษหน่อยพิเศษหน่อยก็คือจะราคา หลายหมื่นเลยก็จะเรียกว่าไทคอนคีบูเล่
ครับ
จะมีชื่อต่ออีกเป็นคีบูเล่ก็จะเป็นตัวกลาย
อ๋อ ลายเทพๆว่างั้น
ใช่ก็เอาง่ายๆก็คือเทพเลย
อืมครับครับ
ตัวจบเลย
ครับครับ
ครับผม
สวยสวยครับ ต้นนี้คือเหมือนกันนะครับ
ครับ เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้เขาจะเริ่ม มีแฉกเยอะหน่อยแล้วก็จะเริ่มมีรูแล้ว
ครับ ครับ
เขาเรียกว่ารูชีตครับก็จะเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง
อืม ครับ
ก็เหมือนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโตขึ้นมาเขาจะเริ่มแบบกลายใบเขาจะแบบแปลงร่าง
อืม ครับครับ
ครับผมก็อีกตัวอย่างก็แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือจะขยับไซส์มาแล้วพอเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีรูที่มากขึ้น
ครับ
ถี่ขึ้นแล้วก็แฉกเนี่ยก็จะมากขึ้น
ครับ
ฟอร์มก็จะเริ่มสวยเริ่มใหญ่
อืม ครับ
อันนี้เขาใหญ่ได้ถึง2เมตรนะครับ
ครับ2 เมตร
เท่าที่ผม ครับผมเท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย2เมตรครับ
เขาจะเป็นฟอร์มนี้เหรอครับเขาจะเลื้อยไหมครับ
เลื้อยไหมเลื้อยได้ครับแต่เขาจะปีนแบบช้าๆส่วนใหญ่เขาจะไม่ปล่อยให้ปีนเพราะว่า
อ๋อ ครับ
มันช้ามากอะครับ
อืมครับครับ
มันจะไม่เหมือนพวก อัลโบพวกนั้นเขาจะปีนเก่งอยู่แล้วครับผม
ครับ สวยๆไซส์นี้มีแบ่งปันไหมพี่
ถ้ามีก็มีแบบนี้เลยก็เป็นไซส์นี้เลยครับ
อา ครับครับ
ครับผม
ครับแบบนี้บอกราคาได้ไหมครับพี่
ไซส์นี้ จะลายพิเศษหน่อยก็จะแบ่งให้ที่6,000ครับ
ครับ ครับ6,000นะครับ
6,000ครับลาย
3 ใบนะครับ
ถี่มากครับ
ครับ3ใบแล้วกำลังออกมาอีกหนึ่งหลอดนะครับ
ครับใช่ครับนี่ครับกำลังมาครับ
กำลังมานะครับอื
กำลังมาครับสวยๆ
มครับครับ
แข็งแรงแน่นอน
ครับครับ
ดาดไหมครับผม
บอนกระดาษ
โอเค
อ๋อครับ
อันนี้เป็นบอนกระดาษครับอันนี้ก็จะเลี้ยงง่าย
ครับ
แดดร้อยก็เลี้ยงได้
ครับ
ให้อยู่ข้างนอกตากแดดตากฝนเขาก็จะสู้ครับ
อยู่ได้
อยู่ได้ครับราคาไม่แพง
ครับ
หลักร้อยก็หาได้ครับมือใหม่ก็ ลองเอาไปฝึกปลูกได้สบายครับตัวนี้ใช่ครับเลี้ยงก็คือเป็นเหมือนกับเหมือนเป็นไม้เมืองไทยอะครับ
ลองไปดูนะครับ อืมครับครับ
เขาค่อนข้างทน
ทนนะครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นกล้วย
กล้วยด่าง
ด่างอันนี้เป็นแดงอินโดครับ
ครับ
ก็ลักษณะลายก็จะเป็นแบบด่างแถบ
ครับ
ด่างปื้ดมา
ครับ
ซะเยอะตัวนี้ครับผมก็ เลี้ยงได้แดดร้อยได้เหมือนกันน้ำร้อยได้ตัวนี้โตดีสบายไม่ยุ่งยากครับ
ครับ ครับ
ครับผม
มีแบ่งปันไหมครับแบบนี้
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ๋อ ขอตามจำนวนหน่อยครับ
ครับผม
ครับ
ขอตั้งแม่ก่อนครับผม
อา ครับ
ถัดมาก็จะเป็นมอนสเตอร่าอันนี้เป็นด่างมิ้นท์
ด่างมิ้นท์
ครับตัวนี้จะมีราคาสูงกว่า ด่างแบบอื่นนิดนึงเพราะว่า
ครับเพราะอะไรพี่
ในตอนนี้ในตลาดเนี่ยจำนวนเขาค่อนข้างที่จะน้อย
ครับ
ครับ ก็เลยอาจจะมีราคาสูงกว่า
ความต้องการก็ยังสูงนะครับ
และอย่างหนึ่ง ใช่ครับก็ยังสูงอยู่
อืม ครับ
อย่าง
โอ
ความพิเศษขอ้งเขาเนี่ยก็คือเขาจะไม่ค่อยไหม้เพราะว่า
ครับ
เขาจะมีความเขียวในเนื้อด่างอยู่ พี่เห็นไหมครับลองสังเกตดูครับเขาจะความเขียวอยู่ในด่างอยู่แล้วเขาค่อนข้างทน
อืม ครับ ทนด้วยนะครับ
ครับผมก็เป็นที่ต้องการทั้งนอกประเทศแล้วก็นักสะสมในเมืองไทยก็ต้องการกันอยู่ครับตัวนี้ตอนนี้นะครับใบอยู่ที่
ครับ
20,000 ถึง 25,000
ครับ คิดเป็นจำนวนใบ
ครับผมต่อใบครับต่อใบ
นะครับ ครับๆ เริ่มต้น 20,000 ว่างั้นนะครับ
เริ่มต้น 20,000 ครับแล้วแต่ลายครับผม
ครับ อยู่ที่ลายเขาด้วยนะครับ ครับ ๆ
โอเค
ยังไงต่อพี่
ถัดมาก็จะเป็น
พลูครับ
ภูฉลุอันนี้เป็นภูฉลุด่างขาว
ด่าง โอ้ ใบนี้ออกมา ฮาล์ฟ เลยนะครับ
ครับผม ก็ลายดีครับตัวนี้ ปีนจะสุดแล้วก็เดี๋ยวใกล้ได้เวลาตัดแล้ว
ครับ ครับๆ
อันนี้ก็ดูแลง่ายครับ
ครับ
แดดรำไร ใต้สแลน 50% ก็ได้ครับไม่ยุ่งยากน้ำ 2-3 วันครั้งเหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเขาเป็นมอนเตอร่าตัวหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าใบเขาเล็กกว่า
เหรอครับอ๋อ ครับ
ใช่ครับ สังเกตเลยพวกมอนเตอร่าเขาจะมีรูเนี่ย
ครับ
เขาจะมีรูเหมือนตัวอื่นๆนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาไม่แฉะ
อืม พวกนี้ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะหรือเปล่าครับ?
เป็น ครับก็ชอบชื้นครับชอบชื้นไม่ชอบแฉะไม่ชอบให้เครื่องปลูกอมน้ำมาก
ครับ อืม ครับๆ
ครับผมถ้าอมน้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเสี่ยงเรื่องของโรคเน่า
ครับๆแบบนี้มีไซซ์แบ่งปันไหมครับพี่?
ครับผม มีครับมีครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ใบละประมาณ 1,000 บาท
ครับ คิดเป็นจำนวนใบด้วยนะครับ
ครับผม
อยู่ที่ลายด้วยนะครับ
อยู่ที่ลายด้วยครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นด่างเหลืองแต่เขาไม่ค่อยด่าง
ครับ
ด่างไม่ค่อยสวยครับ
อืมครับ
ด่างอาจจะอีกเบอร์หนึ่ง
ครับ
อาจจะไม่ค่อยจัดเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่นิยมตอนนี้ก็จะเป็นพวกด่างขาวแบบนี้ครับ
แบบนี้เลยนะครับ
ครับผมจะมีราคาสูงกว่านิดหน่อย
โอ้ ครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ ลายที่เขานิยมกันก็คือให้เป็นลายทหารแบบลายพราง
พราง พรางทหารนะครับอืม
ครับผมวากิวทั่วๆใบ
ครับ
จะเป็นที่นิยมครับแบบนี้
แบบนี้แบ่งปันเท่าไรพี่เนี่ย?
เริ่มต้นที่ ใบละ 1,000 เหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นกอ ก็อาจจะ ประมาณสัก 3-4 พันประมาณนี้ครับผม
อืมถ้าเป็นฟอร์มกอนะครับ
ถ้าเป็นกอก็จะถูกหน่อย
อา ครับครับ
ครับผม
ๆ
โอเคก็ ถัดมาก็จะเป็นวิลเลียม
วิลเลียม
อันนี้เป็นไม้ใหญ่ครับ
ใบเขาจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
ใบเขาจะใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมพาไปดู
ครับ
ครับก็เดี๋ยวให้ดูแบบฟอร์มเล็กๆก่อน
อาครับ
ก็ลักษณะเขาจะเป็นกอ เขาจะไม่เลื้อยนะครับเขาจะเป็นกอแตกพุ่มออกมาอันนี้เป็นไม้ตอครับพี่ ก็จะเป็นไม้หน่ออันนี้ไม้หน่อโตมาจากตอแล้ว
ครับ
อันนี้ใบล่าสุดครับ
โอ้ใบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ตัวนี้ อันนี้ก็เลี้ยงแดดรำไรเหมือนกันครับสแลน50
ครับ
60ได้หมด
อืม
ครับน้ำ 2-3 วันครั้ง
ครับ
อันนี้ฟิโลเดนดอนโดเมติคัมครับ
ครับ
สวยมากอันนี้ก็เป็นที่นิยมของตลาดเหมือนกัน
สวยสวยสวยครับ ครับ
ตัวนี้เขาจะด่างจัดหน่อยเขาจะ <laughs> ด่างเกือบทั่วใบครับ
ด่างแบบนี้คือไม่กลัวแดดเลยเหรอครับ
ก็ต้องระวังนิดนึงครับระวังเรื่อง
อ๋อเหรอครับ
จะระวังเรื่องฝนมากกว่า
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าถ้าฝนมาหนักมากเนี่ย ก็อาจจะเสี่ยงไหม้เสี่ยงละลายได้ครับ
อืมครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นไม้ค่อนข้างทนครับ
ครับ
โตดีครับก็
ฟอร์มนี้กี่เดือนแล้วครับ
3-4 เดือนได้ครับ
3-4 เดือน
3-4 เดือน
ครับ
ครับผมก็จะโตเร็วนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นไม้ต่อ
อืมครับ
ครับผมเขาจะให้ใบที่เร็วมาก
ครับ
ครับ
แบบนี้มีไซซ์แบ่งปันไหมพี่
มีครับมีครับเดี๋ยวอัพให้ดูครับผม
อ๋อเดี๋ยว ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับผมถัดมาก็จะเป็น อันนี้จะเป็นอะโลคาเซีย
ครับ
ซาบีนาหรือคนไทยเขาจะเรียกว่าม้าลาย
ม้าลาย
ก็สังเกตดูว่าก้านเขาจะลาย
ครับ
เหมือนม้าลายเลยครับใช่ครับเอกลักษณ์เขาเลย
ม้าลายเลยนะครับ อืมครับ
แต่อันนี้จะเป็นด่างขาว
ครับ
จะเป็นด่างขาว ก็ในตลาดตอนนี้จะมีอยู่ด่างสองสีก็คือสีขาวกับสีเหลือง
ครับ
ก็สีขาวก็อาจจะราคาสูงกว่าหน่อย
อืมครับ
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณอย่างด่างขาวเงี้ยอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ขึ้นครับ
คิดเป็นใบหรือว่าไงครับ
ก็ส่วนใหญ่จะดูเป็นกอครับว่ากอใหญ่กอเล็กอะไรประมาณนี้มากกว่าครับผม
เป็นฟอร์มกอ อ๋อครับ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  โอ้โฮก้านส้ม สวยมากนะครับ
อันนี้ก้านส้ม อันนี้เป็นไม้วางข้อครับ
อ๋อครับ
อันนี้เพื่อนเพื่อนเขาแบ่งมาให้เลี้ยงดูครับ
อ๋อมีต้นเดียวเหรอครับ
ครับผม มีต้นเดียวครับมีต้นเดียวครับ
อ๋อ กำลังตั้งแม่เพิ่มจำนวนนะครับ
ครับผม
ครับครับ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นภูฉลุ
ครับ
เขาเรียกว่าพันธุ์อินโดเขาจะด่างเขียว
อ๋อ ครับ
มีความด่างเขียวอยู่เขาจะไม่ใช่ด่างขาวด่างเหลืองเขาจะด่างแบบนี้แหละครับ
ครับ
ก็ราคาก็จะถูกกว่า2อันแรกที่แนะนำไปก็จะอยู่ที่
ครับ
หลักร้อยก็จะหาได้ครับ
อืมครับ
หลักร้อยได้อยู่
ครับ
ครับผม
ก้ามกุ้งอะ
อันนี้ก้ามกุ้งครับเดี๋ยว
ไปดูอีก
ไปดูต้นใหญ่ๆดีกว่า
ครับๆโอ้สวย
อันนี้เป็นไม้ต่อครับผม
ครับอันนี้เหรอครับ
อันนี้เป็นวิลเลียมเหมือนต้นเมื่อกี้ที่แนะนำไปแต่อันนี้เขาโตแล้ว
ครับ โอ้สวยมากเลยครับ
เขาโตแล้ว ก็ เป็นไม้ที่ถ้ามีการประกวดก็จะต้องมีวิลเลียมมาประกวด
อืมครับ
ก็ถือว่าเป็นไม้สายประกวดเลยตัวนี้
ครับๆๆ
เป็นที่นิยมกับต่างประเทศมาก
ครับ
คนไทยก็ชอบ นี่เป็นไม้ เป็นไม้ยกยอดมาก็ประมาณอายุประมาณจากยกยอดนะครับอายุประมาณสัก 3-4 เดือน
อ๋อเหรอครับ
ครับผม 3-4 เดือน
เขาโตเร็วอยู่นะครับ
โตเร็วครับโตเร็วค่อนข้างทนร้อน
อืมครับ
เลี้ยงได้สแลน 50% ก็อยู่ได้ครับสบายตัวนี้ก็ทนได้
ครับ ครับครับ
ครับผม
การดูแลเขาเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำยังไงครับพี่พวกนี้
2-3 วันให้ได้เลยน้ำ
อาครับ
แดดอย่างที่บอกไปครับ ปุ๋ยก็ออสโมโคสเป็นหลักเลย
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยหมักตามครับผม
อืมแบบนี้มีไซซ์แบ่งปันไหมพี่
ถ้าแบ่งก็แบ่งต้นนี้เลยครับ
ต้นนี้เลยนะครับ
ต้นนี้เลยครับถ้าสนใจต้นนี้
โอ้
มาอุ้มได้เลยราคาก็ เดี๋ยวมาคุยกันได้ครับ
หลังไมค์นะครับหรือมาคุยที่สวนได้เลย
ครับผมมาคุยกันได้ ได้ครับ
ครับครับ
มาคุยกันได้เลย
โอ้มีกี่ต้นครับตอนนี้
มีตอนนี้มี1แล้วก็มีอันนี้
ครับ อ๋อครับ
2 แล้วก็จะมีอันนี้3
ครับครับ
อันนี้จะเป็นฟอร์มหน้าแคบ
อ๋อเหรอครับ
สังเกตได้เลยว่าเขาจะมีหน้าที่แบบว่ากว้างๆหน่อย
ครับ
กว้างๆแบบนี้
ครับ
แล้วก็จะมีหน้าที่แคบลงมา
ครับ
จะออกยาว
ครับ
แคบแล้วยาว
จะเรียวจะยาวนะครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นไวโอลินครับ ฟิโลเดนดอนไวโอลิน้
โอ สวยนะครับ
ตอนนี้ด่างจัดมาก
ด่างนะครับ
ตอนนี้ด่างสวยครับ
สวยสวยสวยครับ
ค่อนข้างนิ่งค่อนข้างนิ่งเลย
ให้ความรู้หน่อยครับเลี้ยงยากไหมครับพวกนี้
เหมือนฟิโลทั่วๆไปครับก็แดดรำไร
อา
50% น้ำ
ครับ
2-3 วันปุ๋ยเหมือนกันเลยครับ
อืม ครับ
ออสโมโคสเป็นหลัก
ครับ
ก็ถ้าใครหาอยู่ผมแนะนำเลยว่าควรจะเป็นลักษณะลายแบบนี้เพราะว่า
แบบนี้นะครับ
ไวโอลินเนี่ย ค่อนข้างยากในเรื่องของความนิ่งของความด่าง
อืมครับ
เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะกลับเขียวง่าย
ครับ แต่แบบ
ถ้าจะเลือกก็คือควรจะเลือกที่มีด่าง กระจายสองฝั่งแบบนี้จะดีที่สุด
ครับ
ครับผม อันนี้จะเป็นไม้วางข้อ อันนี้เป็นใบแรกเขาเป็นใบวางข้อแล้ว
อืม ครับ
พวกนี้ก็คือแตกออกมา นี่ใบล่าสุดครับ
โอ้
ครับผม
ครับ
ก็พยายาม เลือกที่ค่อนข้างนิ่งนิดนึงครับจะดีที่สุด
ครับครับครับ
ครับผมเอาด่างเยอะๆไว้ก่อนสำหรับไวโอลินครับมันจะยาก
แบบ อืม อา <chuckles> แบบนี้มีแบ่งปันไหมครับ
ก็มีไซส์นี้ครับแบ่งได้เลย
โอ้ราคาบอกได้ไหมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตหลังไมค์แล้วกันนะครับ
ขอ หลังไมค์นะครับอืมครับ
ครับผมเพราะว่า
ครับครับ
บางทีไม้หลายพันก็อาจจะจำไม่หมด
ครับ อาครับ
บุตรไม้หน่อ อันนี้ยอดเพิ่งยกไปอันนี้เขาเกิดขึ้นมาจากหน่อครับ
ครับ
จากตอ
อืม ครับเป็นบุษรา
ลายค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
รอกัดสีนิดนึงอันนี้ตอนนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่รอกัดสีนิดนึงก็
ครับ อืม
ยอดนี้จะ หน่อนี้จะสวยแน่นอนมีอีกหน่อ
มีหน่อขึ้นมาแล้วครับ
ครับผม
ครับ
จะเป็นอะโลคาเซียไซเลนครับ
ครับ โอ
ไซ้เลนดิพิตี้ตัวนี้เป็นที่นิยมของตลาด
สวยนะครับ ครับครับ
ตัวนี้อายุประมาณสักเอามาตั้งแต่เล็กๆเลยครับ
ครับ
ประมาณ4 เดือนได้แล้ว
4 เดือนนะครับ
4 เดือนได้
โอ้ครับ
ครับผม
แบบนี้เลี้ยงยากไหมพี่
ไม่ยากครับตัวนี้แดด ผ่านสแลน 50% ก็อยู่ได้สบายครับน้ำ
ครับ
2-3 วันได้เหมือนกัน
2-3 วันรดครั้งนะครับ
ครับผม
ครับรดทีเยอะไหมครับ
ก็พอชุ่มพอเปียกอะครับ
ครับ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 
จะโดนใบก็โดนได้ครับตัวนี้ค่อนข้างทน
อ๋อ ครับมีแบ่งปันไหมครับแบบนี้
ตอนนี้ยังไม่มีครับขอทำจำนวนอยู่
ยังนะครับอ๋อครับครับ สวยๆครับแต่บุษราคัมต้นนี้สวยมากเลยครับอืม
ครับอันนี้ที่แนะนำไปครับ
ไปนะครับต้นคลิปนะครับ
ใบใหญ่ใบมันแข็งแรงมากครับ
อืม ครับครับครับ
เป็นไทคอน
สวยมากโอ้สวยนะครับ
คิมบูเล่ ที่ด่างแบบเหมือนเขากลายพันธุ์นะครับ
อืม
เขาจะด่างแบบด่างแน่นเลยด่างค่อนข้างถี่ลายเขาจะถี่ติดกัน
ด่าง อืมด่างสวยมากเลยครับ
ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมมากครับตัวนี้ราคาเสน่ห์จานดำ
ครับ เสน่ห์จันทร์ดำ
ครับผมเสน่ห์จานดำเนี่ยเขาจะด่าง
อืม
ออกเป็นสีชมพู
สวยมากเลยครับ
ครับผมนี่อันนี้ใบล่าสุดเลยครับ
ครับ
สีชมพูนี้เป็นบุตรสลาคำเป็นตัวชมพู
ชมพู
อันนี้จะพิเศษ
ครับ
เป็นลายที่นักสะสมชอบก็คือถ้าบุตรสลาคำทุกลายก็จะมีตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นตัวบนสุด
ท็อปสุดเลย
ท็อปสุดก็ราคาก็จะสูงสุด
อืม ครับ
อันนี้ก็หลีจักรพรรดิด่างขาว อันนี้เป็นก้ามกุ้งครับ Philodendron Florida Beauty
อืมครับ
ครับผมอันนี้ด่างสวยมาก
สวยมากเลยครับ
ด่างนิ่งเลยครับด่างแบบในอุดมคติครับ
ครับ ครับ
ถ้าจะเล่นก็ควรจะ
แบบนี้
แบบนี้เลย
ครับ
ลายแบบนี้ Philodendron Caramel Marble ครับตัวนี้
โอ้ครับ
เป็นอโลคาเซียครับเป็นอโลคาเซียตัวหนึ่งชื่อแจ็คลิน
ครับ แจ็คลิน
ตัวนี้ครับแจ็คลินอโลคาเซีย Black Velvet แต่ว่าเป็นตัวด่างที่ด่างจัดมาก
ครับ
ตัวนี้ผมพูดได้เลยว่ามีไม่กี่ต้นในเมืองไทย
มี